โอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้ตอบคำถามจาก Revit วี ไอ พี นะครับเกี่ยวกับวิธีการตั้งกรอบกระดาษนะฮะว่าเวลาตั้งกรอบกระดาษ เอ สี่ เนี่ยแนวตั้งเนี่ยทำยังไงนะครับ อันนี้เป็นคำถามมาจากทาง คุณเจนพบนะฮะถามผมนะครับ เดี๋ยวผมตอบวิธีการเซตหน้ากระดาษด้วยเลยแล้วกันนะครับเนาะโอเค จากวิธีการเรียกเซตหน้ากระดาษนะครับ เวลาเราเริ่มต้นเรียกกระดาษในการทำงานเดี๋ยวผมขอเข้าไปในโปรเจกต์ก่อนนะฮะ เพราะตอนนี้เออผมอยู่หน้า home ผมเลือก เปิดโปรเจกต์ธรรมดาขึ้นมาก่อนนะครับง่ายๆ จากนั้นแล้วนะครับก็ เดี๋ยวพอเรารอให้ interface มัน run ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ เราไปที่ไฟล์ ไปที่ new นะครับ ไปที่ title box เนี่ย title box เนี่ยโดยปกติมันจะมีไซส์กระดาษมาตรฐานมาให้เรานะครับนะมันจะมีมีไซส์ มาตรฐานมาให้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไซส์ของเอ่อตัวนิ้วนะฮะที่ที่ใช้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเมทริกหน่อยก็จะมีไซส์แบ่งเป็น เอ สอง เอ สาม เอ สี่ มาให้เลยนะครับ ในกรณีที่ไม่มี แบบเราเราเอ่อเจอไซส์กระดาษแล้วเราไม่เจอเลย เดี๋ยวเราเลือก new size ใหม่ก็ได้ครับ สร้างเป็นไซส์ของตัวเองไปเลยนะครับ วิธีการสร้างนะครับ มันจะขึ้นเป็น plane กระดาษเปล่าๆมาให้ ไอ้กรอบ plane เปล่าๆด้านบนเนี่ยนะครับ เราพิมพ์ ยู เอ็น ก่อนนะ ถ้าถ้าใครเป็นหน่วยนิ้วเนี่ยก็พิมพ์ ยู เอ็น นะครับ หรือพิมพ์ ยู เอ็น เข้าไปเช็คก่อนก็ได้นะครับ ว่าหน่วยเป็นนิ้วหรือเป็นฟุตหรือเป็นเมตรนะ ผมเลือกเป็นมิลแล้วกัน นะครับอันนี้ก็จะมีไซส์มิลขึ้นมาเป็น สองร้อยเจ็ดสิบเก้า กับ เอ่อสองร้อยสิบหก นะครับ ก็คือไซส์ เอ สี่ แนวนอนนั่นเองนะครับ กรณีที่เราต้องการแนวตั้งนะครับ ก็ให้หมุนกระดาษนะครับ หมุนจับกึ่งกลางหมุน เก้าสิบ องศา นะครับ แล้วก็เซฟเป็น เอ สี่ เนาะลบ dimension ออก นะครับ บางท่านต้องการเขียน heading เพิ่มเติมนะฮะ ก็สามารถที่จะเขียน heading ได้โดยการเลือกไปที่คำสั่งของ create นะครับ เลือกที่ line นะครับ สร้าง ตัวของ heading ขึ้นมาได้เลย นะครับ เป็นแบบนี้ ผมสร้างง่ายๆก่อนแล้วกันนะฮะ อ่ะผมสร้าง heading ไว้แบบนี้ง่ายๆแล้วกันนะครับ เป็นไซส์ เอ สี่ นะครับ จากนั้นก็ save ครับ save as นะครับ แล้วก็เซฟไว้ที่ title box ก็ได้นะครับ หรือจะเซฟไว้ข้างนอกก็ได้ไม่มีปัญหานะฮะ เซฟไว้ข้างนอกก่อนก็ได้ครับ ผมเซฟไว้ desktop แล้วกันนะครับ นะเป็น เอ สี่ นะครับ vertical save นะครับ จากนั้นแล้วก็โหลด into project ไปได้เลยครับนะมันจะได้เข้าไปในหน้าของชีตนะครับ เลือกไปที่ชีตครับ คลิกขวา new sheet นะฮะ มันจะมีคำว่า เอ สี่ vertical เกิดขึ้น กด open ครับ ได้ไซส์กระดาษละนะครับ วิธีการมีแค่นี้เองครับนะฮะ หรือถ้าเราต้องการ change type เปลี่ยน type ใหม่ ไปที่ตัวเดิมหรือตัวนี้ก็ได้ครับ ไปโม เอาตัวนี้ไปโมก็ได้นะครับ ปรับเป็นแนวนอนนะ crop rotate จับแนวตั้งหมุนนะครับ เป็นแนวนอนนะครับ เซฟชื่อนะครับ เปลี่ยนจากชื่อที่เป็น vertical เป็น horizon ซะ เนี่ยก็ได้ เอ สี่ เพิ่มแล้วครับ อีก type หนึ่งโหลดเข้าไปในโปรเจกต์ คลิกขวาที่ชีตนะครับ new sheet เลือก size horizon ลงมานะครับ แผ่นแรกเป็นแนวตั้ง แผ่นที่ สอง เป็นแนวนอน เห็นไหมครับ ไซส์ เอ สี่ เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าน่าจะถูกใจกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ประมาณนี้ครับ